มีภวังค์ขั้น ส่วน อัปปนาสมาธิเนี่ยค่ะ สำหรับผู้ที่ผ่านอธิกรรมิกะฌานมาเรียบร้อยแล้วนะคะอธิกรรมิกะเนี่ยหมายความว่าตอนเริ่มฝึกครั้งแรกในชีวิตเลยแล้วก็บรรลุอัปปนาสมาธิเนี่ย จะได้แค่อัปปนาสมาธิแค่หนึ่งชวนะแค่นั้นเองนะคะ แต่หลังจากนั้น เนี่ยเรียกว่าท่านชำนาญในอัปปนาสมาธิมากนะคะท่านสามารถที่จะตั้งใจที่จะเข้า อัปปนาสมาธิเนี่ยนานกี่ขณะจิตก็ได้โดยที่ไม่มีภวังค์มาขั้นเลยนะคะตรงนี้เป็นเรื่องของความแตกต่างของฌานสมาบัติกับเรื่องของอุปจารสมาธิ แต่อุปจารสมาธิเนี่ยก็เป็น จิตที่สงบปราศจากกิเลสนิวรณ์มากุ้มลุมจิตมากแล้วนะคะเพราะว่า ผู้ที่เจริญอุปจารสมาธิเนี่ยคือใครคะมีอะไรเป็นอารมณ์นะคะมีพุทธานุสติเป็นอารมณ์ก็จิตเป็นอุปจารสมาธิได้มีเรื่องของพระนิพพานเป็นอารมณ์ก็สามารถเป็นอุปจารสมาธิได้หรือจะเจริญเมตตากรุณามุทิตาพวกนี้นะคะโดยยังไม่ถึงอัปปนาเนี่ยจิตก็สามารถไปถึงอุปจารสมาธิได้ก็คือมีความสงบผ่องใสนะคะแล้วก็ไม่มีกามฉันทะนิวรณ์กุ้มรุมจิตไม่ได้โกรธใครนะคะแล้วก็ไม่มีความลังเลสงสัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มารบกวนจิตนะคะไม่มีความง่วงเหงาหาวนอนเป็นจิตที่ตื่นตัวนะคะผ่องใสแล้วก็ ไม่มีความฟุ้งซ่านเข้าแทรกนั่นเองก็คือเป็นพวกที่มีอารมณ์กรรมฐานอยู่ เช่นมรณานุสติพุทธานุสติเมตตาหรืออสุภภาวนาก็ได้นะคะพวกนี้ก็คือจิตเป็นกุศลนั่นเองออกจากอกุศลด้วยกรรมฐานนะคะก็ถือว่า สมาธิจริยาเนี่ยท่านก็สรรเสริญคุณของการทำสมถภาวนานะคะว่าพระอนาคามีกับพระอรหันต์เนี่ย ท่าน ฝึกจิตให้มีกุศลจิตด้วยการอยู่ด้วยสมถะบ้างวิปัสสนาบ้างแบบนี้นะคะสมถะก็เรียกว่าสมาธิจริยา9คือฌาน8บวกอุปจารสมาธิ1ญาณจริยา16คืออนุปัสสนา7บวกวิวัตนานุปัสสนา1บวกมรรค4แล้วก็พระสมาบัติ4ค่ะ ก็มาถึงตรงนี้ไม่ทราบว่าท่านใดอยากจะ สนทนาหรือแบ่งปันความรู้อย่างไรเรียนเชิญนะคะ เรียนเชิญพระคุณเจ้าได้ด้วยนะเจ้าค่ะ ถ้ายังไม่มีเราก็มาสะกดรอยตามพยัญชนะในคัมภีร์วิสุทธิมรรคต่อนะคะเรียนเชิญอาจารย์ไปเชิญค่ะ
ข้อความต่อมาจะเป็นเรื่องวสีห้านะครับ ท่านอธิบายว่าคำว่าวสีมีความชำนาญ หมายถึงวสีห้าคือ 1. อาวัชนวสีความชำนาญในการรำลึกหรือนึก 2. สมาปัชนวสีความชำนาญในการเข้า 3. อธิฐานวสีความชำนาญในการตั้งอยู่ 4. วุฒานวสีความชำนาญในการออก 5. ปัจเจเวกขณะวสีความชำนาญในการพิจารณาทบทวน ก็มีคำอธิบายในแต่ละข้อดังนี้นะครับ การรำลึกถึงปฐมฌานได้ณ ที่ตนปรารถนาในเวลาต้องการ ตลอดเวลาต้องการไม่มีความชักช้าในการรำลึกดังนี้ เรียกว่าอาวัชนวสี ครับอันนี้ก็คำอธิบายในวสีที่หนึ่งนะครับ คือชำนาญในการรำลึกหรือนึกนะครับต้องการที่จะ เข้าฌานนี่ก็เข้าได้เลยนะครับ เข้าปฐมฌานได้ณที่ตนปรารถนาในเวลาต้องการตลอด เวลาต้องการไม่มีการชักช้า ในการเข้าดังนี้เรียกว่าสมาปัจชนวสี ครับก็จะต่างจากข้อหนึ่งนะครับ ข้อสองนี่ชำนาญในการเข้าข้อหนึ่งชำนาญในการ นึกหรือระลึกนะครับ อันนี้ก็วสีห้าข้อที่สอง คือ ถ้าต้องการเข้าฌานไหนกสิณไหนก็เข้าได้เลยนะครับ ข้อต่อมานะครับ ตั้งอยู่ในปฐมฌานได้ณที่ตนปรารถนาในเวลาต้องการตลอดเวลาต้องการไม่มีความชักช้าในการตั้งอยู่ ดังนี้เรียกว่าอธิฐานวสี ก็ต้องการ เวลาเท่าไหร่ก็ตามนั้นนะครับ ต่อมาออกจากปฐมฌานได้ณที่ตนปรารถนาในเวลาต้องการตลอดเวลาต้องการไม่มีความชักช้าในการออก ดังนี้เรียกว่า วุฒานวสี ต่อมา เป็นวสีที่ห้านะครับ พิจารณาทบทวน ปฐมฌานได้ณ ที่ตนปรารถนาในเวลาต้องการ ตลอดเวลาต้องการไม่มีความชักช้าในการพิจารณาทบทวนดังนี้เรียกว่าปัจเจเวกขณวสี อันนี้ก็วสีห้านะครับท่านก็ อธิบายใน แต่ละ ข้อนะครับในข้อความก็ตามที่เรียนนะครับ
สาธุค่ะ ก็พอดีได้เคยอ่านใน
การอธิบายวสีห้าคือความชำนาญครับ
ปฏิสัมภิทามรรคในเรื่องของวสีห้านะคะ
เชิญคุณหมอครับ
ท่านพระสารีบุตรเถระ ก็กล่าวเรื่องของวสีห้าวสีเนี่ยแปลว่าความชำนาญนะคะ ก็สามารถใช้ได้ทั้งสมถะแล้วก็วิปัสสนานะคะ เป็นหมายถึงเรื่องของความชำนาญ แต่ในที่นี้ท่านเน้น เรื่องของสมถะ แล้วก็ในพระไตรปิฎกปฏิสัมภิทามรรคนะคะ ก็มียกตัวอย่างเหตุการณ์ด้วยว่า สำหรับการนึกนะคะ ความชำนาญข้อที่1คือชำนาญในการนึกเนี่ยอวัชนวสี ผู้ที่นึกได้เร็วที่สุดคือพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ เพราะว่าทรงมีภวังค์ที่สลับระหว่างวิถีเนี่ยน้อยที่สุดกว่าใครทั้งหมดคือเพียง2ขณะจิตเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่มีใครที่จะนึกถึงไม่มีความชำนาญในการนึกถึงฌานเนี่ยได้เร็วเท่าพระผู้มีพระภาคนะคะ ส่วนเรื่องของสมาปัจชนวสี ก็ท่านบอกว่าชำนาญในการเข้าฌาน ท่านก็ยกตัวอย่างของท่านพระมหาโมคคัลลานะเถระว่าแม้จะไปอยู่ตรงส่วนไหนของจักรวาลเนี่ย ก็สามารถเข้าฌานได้ เพื่อแสดงอภิญญาบ้างอะไรบ้างเนี่ยก็ต้องใช้เรื่องของ การเข้าฌานนะคะ ก็ยกตัวอย่างในคัมภีร์เนี่ยท่านก็ยกตัวอย่างท่านพระมหาโมคคัลลานะนะคะ แต่แน่นอนในวสีทั้ง5ข้อเนี่ยสูงสุดก็คือพระผู้มีพระภาคนั่นเองนะคะ ที่จะมีความชำนาญเพราะว่าทรงเลิศทั้งปัญญาแล้วก็เลิศทั้งฤทธิ์กว่าใครทั้งหมดอยู่แล้วนะคะ เรื่องของอธิฐานวสีคือความตั้งอยู่ของฌานหมายถึงขณะที่ เข้า ฌานสมาบัติเนี่ย ก็ท่านก็กำหนดเอาไว้ก่อนที่จะเข้าอยู่แล้วนะคะ ว่าจะเข้า1วัน2วัน7วันอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คนที่มีการเข้าฌานบ่อยๆ แล้วก็ท่านฝึกบ่อยๆ ท่านก็จะมีความชำนาญ ในการที่จะอธิษฐานวสีด้วยนะคะ เรียกว่าการตั้งอยู่เนี่ย พวกนี้คือต้องมีการฝึกนะคะ ส่วนเรื่องของการชำนาญในการออกก็คือนึกอยากจะออกเมื่อไหร่ก็น้อมจิตออกได้เลย ปัจเจเวกขณะวสีก็คือความชำนาญในการพิจารณานะคะ ปัจเจเวกขณะเนี่ยเป็นปัญญาที่มาพิจารณาองค์ฌานต่างๆค่ะ ซึ่งเรื่องของ การเจริญวิปัสสนาหรือว่าโลกุตระมรรคโลกุตระผล หลังจากเกิดขึ้นแล้วก็จะมีปัจเจเวกขณะญาณตามด้วยเช่นกันนะคะ กรณีที่เป็นการผลของการเจริญวิปัสสนาจนกระทั่งบรรลุธรรมแทงตลอดอริยสัจนะคะ สุดท้ายต่อเขาเรียกว่าอะไรคะ วิถีจิตที่ต่อจาก มรรคแล้วก็ผลเกิดขึ้นแล้วเนี่ยค่ะก็จะเป็นปัจเจเวกขณะซึ่งเป็นวิปัสสนาญาณข้อที่16นะคะเรียกว่าเป็นวิปัสสนาญาณเนี่ยจัดว่าเป็นวิปัสสนาญาณข้อที่16โดยลำดับของวิปัสสนาญาณ16ระดับนะคะข้อสุดท้ายเป็นปัจเจเวกขณะค่ะ ส่วนของสมถะก็หรือฌานเนี่ยก็มีปัจเจเวกขณะวสีด้วยเช่นกันคือความชำนาญในการปัจเจเวกนั่นเองค่ะ มาถึงตรงนี้ไม่ทราบว่าท่านใดอยากจะสนทนาอะไรไหมคะเรียนเชิญได้เลยนะคะทุกท่านเลยค่ะ
ขอโอกาสนะครับ
เชิญค่ะ
คือคำว่านึกเนี่ยตรงเนี้ย ผมเคยไปสนถามพระเถระท่านหนึ่งนะท่านอยู่ หัวหินเนี่ยนะครับ ท่านก็เรียนบาลีใหญ่บาลีเล็กมาเรียบร้อยอภิธรรมมาท่านก็เรียนมาแล้วนะครับท่านเรียนจบที่วัดหาดใหญ่เนี่ยท่านบอกว่า ไม่ควรแปลคำว่านึกนะท่านก็ว่าตรงเนี้ยเป็นภาษาบาลีมาเป็นแปลเป็นไทยบอกตรงเนี้ยแปลผิดไม่ทราบว่า ยังไงครับช่วยให้คำกระจ่างตรงนี้เลยครับ
แล้วท่านได้บอกไหมคะว่าถ้าไม่ใช้คำว่านึกแล้วให้ใช้คำว่าอะไรคะ
ท่านบอกให้ใช้คำว่าพิจารณาผมก็ไม่รู้ว่าพิจารณาของท่านมันแปลว่าอะไรผมก็ถามไอ้พิจารณามันคืออะไรเขาก็บอกว่า ท่านก็อันนี้ต้องไปถามอาจารย์มหาสมบูรณ์เอาเองนะวัดเขาสนามชัยนะครับ
ค่ะก็คำว่าอาวัชนะเนี่ยนะคะ อาวัชนะเนี่ย ถ้า เท่าที่เจอในพระไตรปิฎกท่านจะใช้คำว่าน้อมนึกเลยค่ะ คือหมายความว่าเวลาเราจะสนใจเรื่องของอะไรเนี่ยจิตมันต้อง คือมโนทวาราวัชนะจิตจะต้องไปก่อน จะต้องมีสิ่งนั้นเป็นอารมณ์ก่อนมโนทวาราวัชนะจิตก็คืออาวัชนะจิตนะคะคือสนใจที่จะอยากจะเข้าฌานละมันก็คือการนึกอะค่ะมันเป็นการงานทางใจอะแล้วก็ในพระไตรปิฎกท่านก็ใช้คำว่านึกด้วยนะคะ เราก็พูดตามพระไตรปิฎกอะค่ะ ไม่ทราบอันนั้นค่ะเรียนเชิญพระอาจารย์สมบูรณ์ค่ะ
พิจารณาว่าพิจารณาได้ไหมเอาวชนาการเนี่ยอย่างเช่นตอนท้าวสักกะท่านพิจารณาว่าเออเราควรจะไปควรจะไปช่วยเขาไหม ก็ได้ทรง พิจารณาเรียกอวัชนาการก็ใช้คำว่าอวัชนาการเหมือนกันนะถึงบอก ก็ไม่ให้แปลว่านึกให้แปลว่าอะไรแปลว่าอวัชนาการใช่ไหม บาลีทับบาลีก็ฉลาดเท่าเดิมอ่ะ ก็แปลว่านึกก็ได้มั้ง ให้มันเข้าใจเนื้อความก็น่าจะใช้ได้มั้งที่ปรากฏ ไม่พิจารณาให้นึกให้พิจารณาว่าให้พิจารณาใช่ไหม
พิจารณานี่มันเหมือนกับว่าจะต้องคิดหลายวิถีจิตเลยนะคะ แต่อันนี้ท่านนึกถึงฌานก็คืออวัชนวสีคือนึกเสร็จแล้วก็คือเข้าเลยนะคะ คือทุกอย่างอ่ะมันตามมาติดๆอะค่ะ แล้วคำว่าวสีเนี่ยแปลว่าความคล่อง การพิจารณาเนี่ยไม่คล่องแล้วนะคะ กำลังสงสัยสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วพิจารณาอยู่นั่น เอ๊ะมันคืออะไรนะ อย่างนั้นอย่างนี้ เรียนเชิญค่ะ คุณอธิ
คือเมื่อพระคุณเจ้าท่านแปลว่านึกก็ได้นะครับแต่ว่าผมไม่ทราบว่าสภาวะนึกกับการพิจารณาเนี่ย
หัน
เป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าคำศัพท์นี้ท่านแปลว่านึกก็ได้นะอวัชนะนะครับผม แต่สภาวะจริงๆยังไง ในนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ภาวะเกิดเพียง
อันนี้
เกิดเพียงชั่วขณะจิตไม่เยอะค่ะ เพราะว่าเป็นมโนทวาราวชนะค่ะ ส่วนสมาปัตตินี่ก็คือเข้าสู่วิถีแล้วค่ะ เข้าสู่ชวนะแล้ว เรียนเชิญอาจารย์เชิญค่ะ
ครับ ก็ที่พระอาจารย์ ท่าน
เชิญ
พูดถึงท้าวสักกะที่ในพระสูตรนะครับที่ว่าเวลาอาสนะแข็งกระด้าง ท่านก็จะ นิยมใช้คำว่าอวัชนาการก็คือ ก็จะพิจารณาว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นคือในที่นั้นนะก็นิยมใช้คำว่า บางครั้งก็จะทับศัพท์อวัชนะนะครับ แต่บางท่านก็แปลว่าพิจารณาซึ่ง แม้ว่าจะใช้ศัพท์เดียวกันแต่ในบางที่ อาจจะมีความหมายที่กว้างนะครับ ก็ได้แต่ในบางแห่งอย่างปัญจทวารวัชนะหรือมโนทวารวัชนะมันขนาดจิตเดียวใช่ไหมครับ ถ้าเป็นอาวัชนวสีเนี่ยมันอาจจะ มีความหมายที่กว้างกว่า ปัญจทวารวัชนะหรือมโนทวารวัชนะนะครับคุณหมอครับผมเข้าใจว่าคือเป็นลักษณะของ การรำลึกการนึกการพิจารณาซึ่งอาจ จะมีความหมายที่กว้างกว่าใน จิตประเภทที่ว่าอาวัชนะในขณะจิตเดียวครับ
ขอบพระคุณค่ะ ก็เราก็เอาตามพยัญชนะไปนะคะ เรียน ในวิสุทธิมรรคท่านใช้คำว่านึกใช่ไหมคะอาจารย์ประเชิญคะ คำว่าชนะวสี
รำลึกเป็นก่อน
ในสำนวนนี้
ก็ใช้ความหมายว่ารำลึก รำลึกก็นึกก็พิจารณาได้ความต้องการแปลว่าเป็นคนช่ำชองเรื่องนี้มากเลยจนบอล
เจ้าค่ะ
ถ้าช่ำชองมากไม่ต้องคิดมากหรอกไม่ต้องคิดเนอะคิดนานแค่นึกก็
ใช่ค่ะ
เจนพร
จริงค่ะ เห็นด้วยเจ้าค่ะ ก็คือนึกค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ อาจารย์ประเชิญคะในคัมภีร์วิสุทธิมรรคท่านใช้คำว่านึกใช่ไหมคะ
สำนวนนี้ท่านใช้คำว่ารำลึกครับ
อ๋อรำลึกค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะ
แต่ทั่วไปก็ใช้คำว่านึก
รำลึกก็คือนึกนั่นเอง ค่ะเชิญคุณอาสุโมกค่ะเล่มคุณอาสุโมกว่าไงคะ
ในเล่มวัดบวรนะฮะเขาใช้คำว่านึกหน่วงครับ
ใช่นึกหน่วงหรือว่าน้อมนึกไปในเรื่องของโพชฌงค์บัพพะเนี่ยท่านจะใช้คำว่าเราจะต้องมีจิตน้อมไปในสติทำสติให้เกิดในเรื่องสติสัมโพชฌงค์อย่างนี้นะคะก็คืออาวัชนะนั่นเองค่ะคือคนเราจะทำอะไรทุกอย่างเนี่ยมันต้องน้อมไปอยู่แล้วเพราะว่าอาวัชนะเนี่ยเกิดก่อนนะคะเกิดก่อนชวนะค่ะก็เชิญอาจารย์มาเชิญต่อค่ะไม่เป็นไรค่ะเป็นเรื่องของคำแปลเชิญพี่ภาคินค่ะ
อืม มนสิการได้ไหมมนสิการเจตสิก คุณหมอลองอ่านลัคนาทิจตุกะของมนสิการ จะเข้าไหมอวัชนะเนี่ยคือมนสิการ
ไม่ น่าเกี่ยวค่ะเพราะว่าอาวัชนะเนี่ยเป็นเรื่องของจิตเลยอ่ะพี่ภาคินเป็นเรื่องของจิตที่ไปถึงอารมณ์นั้นอ่ะถึงสิ่งนั้นที่ต้องการอ่ะ แต่แน่นอนในจิตดวงนั้นก็ต้องมีมนสิการะเจตสิกด้วยเดี๋ยวหนูลองอ่านลัคนาที่จตุกะ พี่ภาคินคิดว่าจะมนสิการไหมใช่ไหมคะหน้า16
น่าจะเป็นมนสิการเจตสิกอวัชนะจะเข้าไหม ธรรมชาติที่มุ่งแนะนำสัมปยุตธรรมสู่อารมณ์
ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
ก็แล้วแต่
ชวนะปฏิปะเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
ลองอ่านดู
มนสิการมันมี3แบบ
นั่นแหละมีหมดเลยในลัคนาที่จตุกะ
ชวนะปฏิกาค่ะ
หน้า 16
โอเคค่ะ ลัคนาที่จตุกะของมนสิการมีการยังใจให้แล่นไปในอารมณ์เป็นลักษณะ นะคะมีการยังใจให้แล่นไปในอารมณ์เป็นลักษณะ มีการประกอบสัมปยุตตธรรมไว้ในอารมณ์เป็นกิจ มีการมุ่งหน้าต่ออารมณ์เป็นผล มีอารมณ์เป็นเหตุใกล้ อธิบายการกระทำชื่อว่าการะคือการกระทำไว้ในใจ ชื่อว่ามนสิการ ในอภิธรรมมัทธวิภาวินีว่ามนสิการนั้น มีการเหนี่ยวใจมาในอารมณ์เป็นลักษณะ ในโมหะวิเฉทนีว่ามนสิการมี3อย่างคือ อารามณปฏิปาทกะมนสิการะ ได้แก่มนสิการะเจตสิก วิถีปฏิปาทกะมนสิการะได้แก่ปัญจทวาราวัชนะจิต และชวนะปฏิปาทกะมนสิการะได้แก่มโนทวาราวัชนะจิต ในสามอย่างนั้น มนสิการะเจตสิกมีการยังใจให้ดำเนินไปสู่อารมณ์ ปัญจทวาราวัชนะจิต มีการยังใจให้ดำเนินไปสู่วิถี และมโนทวาราวัชนะจิตมีการยังใจให้ไปสู่ชวนะ ค่ะ ในที่นี้ท่านประสงค์เอามนสิการเจตสิก ก็คือหมายถึงลักษณะที่จตุกะของมนสิการเนี่ยนะคะคือคำอธิบายมนสิการะเจตสิกเท่านั้นค่ะ ก็อาวัชนะจิตก็คือมโนทวาราวัชนะจิตค่ะพี่ภาคินแล้วก็ เป็นชวนะปฏิปาทกะมนสิการะคืออาวัชนะวสีค่ะ แต่อาจารย์เผชิญคิดว่าความหมายกว้างกว่าใช่ไหมคะ
อาวัชนะกับมนสิการ อาวัชนะคือมีองค์ธรรมคือมนสิการได้ไหม อาจารย์เผชิญ อาจารย์ลองพิจารณาดูแล้วกัน
มโนทวาราวัชนะจิตเลยเชิญอาจารย์เผชิญค่ะ
ก็ตามที่เรียนแล้วนะครับ
เอาจิต ค่ะ
ในบางแห่งอาจจะมีความหมายที่กว้างขวางนะครับในคำว่าอวัชนะอย่างที่นี้อย่างคำอธิบายที่ท่านอธิบายนะครับว่าการรำลึกหรือการนึกถึงปฐมฌาน ได้ณที่ตนปรารถนาในเวลาต้องการ ตลอดเวลาต้องการไม่มีความชักช้าในการรำลึกหรือการนึกอันนี้อธิบายคำอธิบายใน
อ๋อถ้าอย่างนั้นเป็นเรื่องของครบ17ขณะจิตได้เลยค่ะอาจารย์เผชิญค่ะเพราะว่าการนึกเนี่ยการนึกเป็น7ชวนะเลยนะคะ
อวัชนวสีครับ ใช่ครับเป็นวาระเลย
เข้าใจแล้วค่ะ นึกก็คือครบ17ขณะในหนึ่งวิถีเลยแต่อาจจะใช้หลายวิถีแล้วแต่คนแต่ของพระผู้มีพระภาคเนี่ยใช้น้อยที่สุด ใช้น้อยที่สุดค่ะ คือหมายถึง มีความคิดในความนึกเนี่ยไม่ต้องนึกหลายหลายหลายรอบประมาณอย่างนั้นนะคะ ก็หมดเวลาพอดีนะคะ
คุณหมอขอนิดหนึ่งนะครับเมื่อกี้เห็นคุยเรื่องชวนะ ปฏิปาทกะมนสิการนะครับนั่นหมายถึงเป็น
อ๋อเชิญอาจารย์
มนสิการเพื่อให้ชวนะเกิดขึ้นเสพอารมณ์นะครับในหน้าที่นี้จริงๆก็คือ เป็นมโนทวารวชนะขณะที่เขาทำหน้าที่โวทัพนะนั่นแหละนะครับเขาก็จะตัดสิน ให้มีชวนะเกิดขึ้นเสพอารมณ์หรือไม่นะครับแต่ในการที่เขาเป็นตัวตัดสินให้มีชวนะเสพอารมณ์หรือไม่มีตรงนี้เรียกว่าชวนะปฏิปาทกะมนสิการนะครับ
องค์ธรรมเป็นอะไรคะอาจารย์เทพฤทธิ์
มโนทวาราวชนะจิตครับ เพราะว่ามโนทวารวชนะจิตเป็นตัวโวทัพนะตัดสินอารมณ์ได้ด้วย
องค์ธรรมเป็น
นะครับ
องค์ธรรมเป็นจิตใช่ไหมคะไม่ใช่
เป็นจิตครับมโน
ไม่ใช่เจตสิก
เป็น มโนทวารวชนะจิตนะครับส่วน
ใช่
วิถีปฏิปาทกะมนสิการท่านบอกเป็นมนสิการเพื่อให้ ปัญจทวารวิถีเกิดขึ้น นะครับปัญจทวารวิถีเกิดขึ้นได้องค์ธรรมก็เป็นจิตเหมือนกันก็คือเป็นปัญจทวารวชนะ จิตนะครับซึ่งถ้าไม่มีปัญจทวารวชนะมามนสิการก็คือใส่ใจในการเปิดรับปัญจารมณ์เนี่ยปัญจทวารวิถีก็เกิดไม่ได้นะครับดังนั้น วิถีปฏิปาทกะมนสิการองค์ธรรมคือปัญจทวารวชนะจิต นะครับส่วนชวนะ ปฏิปาทกะมนสิการองค์ธรรมคือมโนทวารวชนะจิตนะครับส่วนอารมณะปฏิปาทกะมนสิการอันนี้องค์ธรรมคือมนสิการเจตสิกทำหน้าที่มุ่งนำสัมปยุตธรรมเข้าสู่อารมณ์ นะครับก็ ตัวอารมณะปฏิปาทกะก็จะเกิดกับจิตทุกดวงเพราะจิตทุกดวงต้องมีอารมณ์นะครับก็คือจะนำมุ่งนำให้สัมปยุตธรรมตรงเข้าสู่อารมณ์ นะครับมีความแตกต่างกันในนี้ครับสาธุครับ
ค่ะสาธุค่ะก็เมื่อกี้ที่หนูอ่านหนังสือก็คือเป็นหนังสือของท่านอาจารย์สมพรศรีวราทิตนะคะ
อือฮึ
ท่านทำหนังสือลัคนาที่จตุกะค่ะ
ครับผม
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะ
สาธุครับ ครับผม
ท่านอื่นท่านใดมีใครอยากจะแบ่งปันความรู้หรือมีคำถามไหมคะเรียนเชิญนะคะ ถ้าไม่มีก็ขอกราบอนุโมทนาทั้ง30ท่านนะคะ ก็กราบขอบพระคุณแล้วก็กราบอนุโมทนาพระคุณเจ้าพระอาจารย์ทั้งสองรูปแล้วก็ผู้ร่วมฟังด้วยค่ะนิมนต์พระอาจารย์สมบูรณ์ช่วย อาราธนาพระรัตนตรัยปิดรายการด้วยเจ้าค่ะ
เจริญพรก็อนุโมทนาบุญกับอาจารย์เทพฤทธิ์โยมอาจารย์หมอ ลุงทิพย์แล้วก็โยมอาจารย์เชิญแล้วก็ท่านผู้ร่วมรายการทุกท่านนะ ก็ต่อไปก็อุทิศส่วนกุศลเพื่อจะได้เอาบุญกุศลนี้เป็นเสบียงแล้วกันเนาะ เบียงเป็นปัญญา ด้วยบุญนี้อุทิศให้อุปัชฌาย์ผู้เลิศคุณและอาจารย์ผู้เกื้อหนุนทั้งพ่อแม่และปวงญาติสุนจันทร์และราชาผู้ทรงคุณหรือสูงชาติพรหมาธิอินทราชทั้งทวยเทพและโลกบาลยมราชมนุษย์มิตรผู้เป็นกลางผู้จอมผลาญขอให้เป็นสุขสารทุกทั่วหน้าอย่าทุกทน บุญของที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุขผล ให้สุขสามอย่างล้นให้รู้ถึงนิพพานเทิน อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ เจริญพรอนุโมทนาบุญทุกท่าน
อนุโมทนาบุญทุกท่านเจริญพร